The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from.
เอาพี่น้องมือนี่จัดอีกแล้วล่ะครับมือนี่มันบ้านมังกรแดงครับบ่มีที่สวงพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้นนี่ ครับอีหลีครับเดี๋ยวแป๊บนึง หน้าปกก่อนครับหน้าปกก่อนปั๊บ โอ้ยสุดยอดครับ
อันนี้มันหั่นเอาฟังเอาเถียวมันบ่หั่น
คือว่ายำกระเทียมกินตำหุ่งเกีย
เอาแต่เจ้าซื้อมาเพื่อเจ้าเลยเด้
ตับสดๆครับตับสดๆพี่น้องสวย
อันบ่เฮ็ดเจ้าก็เอาไว้เลยเด้
ครับ อันนี้ร้อยเลือดคือเก่าสูตรเก่าครับ
สิฮู้ว่าเดี๋ยวพี่ไปสายก็ว่าตำฮู้อยู่ข้อยก็ต้องซื้อมาครบ
สวัสดี FC ก่อนครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มาจังสิตับอันนี้มาว่าตับ
น้องเอ
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว อยู่บ้าน
เป็นไงเจ้า มือนี่ไปใช้มือ
ไปพัทยามาจ้า
ฮะ
ไปพัทยา
ไปพัทยาไปยังพัทยานะครับ
น้ำตาลไทย
ครับ สวัสดีครับ
น้ำ ใช่
ครับสร้างอุดสวัสดีก่อนเด้อพี่น้องเปิดส้มปลาไปน้อง ส้มปลาบักพริกไหมครับมีส้มปลาบักพริกครับ บ่มีสีสวงดอกพี่น้องเอาแก้วออกมาส้มปลาบักพริก
พริกก็ซื้อมา
มึงได้มาใส่น้องส้มปลาพริกยกดูน้องยกโซ่ดูน้องยกโซ่ เดี๋ยวยก ครับส้มปลาบักพริกครับโอ้ยครับ
ปลาแม่น้ำเลยครับเนี่ย
ปลาแม่น้ำว่าท่าน พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เทียนจังก็ครับเนี่ย
ร้อยเลือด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 
ฮะ รอยเลือดอีกแล้วครับ ที่เด็ดครับ คนบ่ได้กิน
ร้อยเลือด
อยู่บ่ได้ตัวนั้นครับพระเอกของผมอ่ะ
แมน
ครับ ไปหาอันเดียว หาทางเทียน กำลังไปเอามากินอีกอยู่ครับ
ทำเสีย
นี่ครับสมปลาครับ สมปลากับเราเด้อพี่น้องเข้ากันล่องซ่องแต่ว่าบ่ได้แนะนำผู้ใดเด้อครับ นี่ครับ ปลาสมครับแซ่บๆครับ อุ้ยแซ่บตัวนี้น้อง
ต้นไม้อะ เที่ยวเที่ยไม่ใช่เดี๋ยวไง
แซ่บ แซ่บดีครับ เอาเดี๋ยวถ่ายยังไงครับเดี๋ยวได้ต้มเพียก่อนครับ จังเทียนไปดีไปสิก่อน
สวัสดีครับ
อ้าว
วันนี้ผัดไก่นะครับ
ได้อะไรมาเมนูวันนี้
วันนี้ผัดไก่บ้านนะครับ
อร่อยเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
สูตรสุโขทัยนะครับ ผัดไก่นะครับ
พริกแกงอะไรอะไรคือเขา
ครับ
ผัดไก่สูตรสุโขทัยแล้วครับแล้วก็ปลาส้ม อันนี้เท่าแก่เขากำลัง
เทียนยกตับไทยขวงไว้ได้ไม่
อันนี้น้ำลำไยนะครับเอาออกก่อนครับ
นั่นน่ะเทียน ครับยก
ตับนะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
นี่นะครับ อันนี้ก็
โอ้
จุครับ แล้วก็ส่วนนี้รอยเลือดนะครับเลือดนะครับ
ตับสดๆครับ
ใครไม่กินก็
แดงๆเลยครับแดงๆเลยวันนี้
ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ
อ่ะ
คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีนะครับ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับทำน้ำจิ้มก่อนแป๊บนึงนะครับ
สักครู่ครับนี่น้ำลำไยนะครับน้ำ
ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะปรุงซูเอซี่เบิ่งแต่ว่าต้องขอที่มือหน่อยก่อนครับ ไก่บ้านครับ เขามาจากไหนมาจากสุโขทัยเหรอ
ไม่ใช่ไก่ผมซื้อตลาด
สุดยอดพี่น้องไก่บ้านกินแบบบรรจงครับ สุดยอด สูตรเจ้าพี่น้องสูตรเจ้า
เหลืองเหนียว
ครับ แซ่บพี่เก่า สุดยอด นี่ครับฝีมือกุก <laughs> อะไรพี่เดือนยังก็โดมิตะ โดมิตะ มือนี่ทรงผม เจียนมึงดูทรงผมก่อนโดมิตะนั้น แต่ว่าโดมิตะว่าจะ แซ่บป่ะ
แซ่บครับ
อันนี้เอ๋จะเห็นอย่างไง
คนแก้วจ้า
เติบร้อน
มาเถอะ
สุดเด็ดครับไปเห็นหุ่งเลยครับ
ไงว่า
เอาตักออกมาตักแก้วออกมากันเอ๊ะ
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งใช่ไหม เพราะว่า ผมซื้อไก่
อันนั้นจะคนลาบมันบ่จะคนให้นั่นตู้น้ำต้ม
แม่ บ่แม่นบ่เกี่ยวกันเพราะอัน
บ่อันนั้นไหม
นี่อันนี้แม่นเดี๋ยวสิ
มาหามาพี่
อันผักอีกก่อน
เออมาเดี๋ยวทีเด็ดที่เด็ด
โอ้โหพริกเผ็ดน่าดู
เห็นไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ยที่เด็ด คุณนะครับ ร้อยเลือดสุด เอาซิมดูจาน
ง่ายบ่ครับเนี่ย
มึง ง่ายตัวน้อง
ง่าย
ง่ายเขาตัวในบ้านไป
ตรวจแค่ทีเดียว
เอามึงซิมมาก่อนเดี๋ยวให้เอาจานซิมมาก่อนเอาไทยเอาซอยมา
เดี๋ยวแป๊บนึงล้างมือก่อน
พี่น้องพอได้บ่ท่านกินจะเฝ้าใจเลยพี่น้องสูตรเด็ด ครับ บอกเลยสูตรเด็ดครับ ร้อยเลือดสูตรเด็ดครับ เอาลองดูน้อง เอาตักเลยตักเลยตักมึงเอาช้อนมาดิ ป๊าดพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บมึงการันตีเอาซะแน่ๆห้อยพร้อม <coughs> เนี่ยมึงการันตี ไอ้บ่อยากเว้าเดี๋ยวสิ ว่านั่นมึงสดก่อน ฝีมือบ่ตกครับคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวให้น้องชายซิมก่อน อ่ะ
ง่ายกันเด้อ
อยากอันเดียวที่กินมันได้เดียว เนี่ย
ถ่ายกล้องไหนน้อง อ่ะ สุดยอด
อืม
เพลงไหน
แซ่บครับ
คือเก่าวะ
คือเขา
อาจารย์มาซิมมาก่อนเดี๋ยวครับ สูตรเด็ดครับพี่น้องเดี๋ยวให้อาจารย์ซิมมาก่อน เอาซิมมาก่อนครับนั่น
ผมอำลำเลย เนื้อเป็นไดได้ได้ปะเนื้อได้ครับ
โอ้ยสดสดสด ได้เลยครับเอา
บ่ได้กินได้หรอ โอ้ยมันซิมบ่คือ คันใส่ซ้อน บ่ได้มีกินเลย คือเก่า
สุดยอดพี่น้อง
คือเก่า
เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ แซ่บบ่
ถามหาข้าวเหนียวเลยครับ
ฮะ รสชาติแจ๋วบ่ ห่วย ผมว่าหาบ่ได้เด้ครับเนี่ย ครับ สดเลยพี่น้องเลือดแดงๆครับ สด ครับ สดเลยครับ เดี๋ยวนอนขางปาก ครับ ขาเสื้อ
มันเกี่ยวไปวะ
ไปเขาได้มันกันพี่น้อง
ตกไรครับ
บนตกไรแล้วพี่น้องแต่ว่าเขามีตัวรองรับ เอา สุดยอดเลยพี่น้องมือนี่ ครับบรรยากาศ สุดๆเลยมือนี่ครับเอฟซี ตกมาบ่ได้ย่านครับฝนน่ะ ไม่บ่จาน
แม่นครับ
ป้าดโถคืองามแต่บัดนี้
บ้านเพิ่น
แซ่บบ่ครับ ถามควบได้ใจเลย
มันแซ่บครับมันหากินบ่ได้ร้านค้าไป
จังสิ บ่สดน้ำนะครับนั่นสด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 โอ้ล้นแล้วสดออก
ร้านค้า
สดออกสดออก
ไปซื้อร้านค้าเขาบ่ขายแบบนี้
บ่มีแหละครับเนาะ แล้วมันมีแก้วน้ำจิ้ม สูตรเด็ด แม่นบ่ เขาบ่ต้องไปปรุงหยังเพิ่มมากมายเพิ่มแต่ลงแต่พริกแต่ข้าวคั่ว แม่นบ่
ครับ
นี่ครับ รอยเลือดพี่น้องเอาสดก่อนจาน
เดี๋ยว
คนรูปรอกินเลือดเด้อครับนี่กินแล้วก็ค่อยแข็งแล้วแม่นบ่ครับ
เอาเบิ่งนะครับ
ว้ายพี่น้องเป็นไง ไม่ต้องบรรยาย แม่นบ่ ไม่ต้องบรรยายครับ สุดยอดแก้วไอ้ไหนใช่
นี่ครับ
พี่น้องเอ้ย เอา สด สดอีกไหม บ่สดอีกนะครับ ครับตัวใหญ่นะครับนี่ครับให้สดไปน้อง
เสร็จแล้วครับ
เอาเส้นไปทางไหน เป็นไงครับ เบิดคำสิเว้า เป็นบ่ ใช่สด เดี๋ยวเปิดไฟนี่ก่อน สดสดสด กระเบื้องบ้านกระแตกโอ้ยจะได้เฮ็ดใหม่อยู่
ครับ
โอ้ย งามดีเอาเดี๋ยวยังมาเบิ่งครับแม่บักแตง
อยากแต่งแบบใด
นี่แหละครับมัน สุดยอดป้าดพี่น้องครับเป็นไง พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเด้อครับ โอ้ยพุ่นนะครับ เป็นไงครับ ปลาทูคือกินเป็นจะแซ่บแล้วครับ สุดยอด สมอยากบัวบัดนี่ จัดให้เลย ครับ เจ้านายผมด้วยครับนี่เสียขาวนี่ <laughs> เป็นไง
จบ
นี่ครับ
มา
มาน้อง
อีกแล้วครับอีกเมนูหนึงครับ
โอ้ยครับอันนี้ซุปบัดนี้แก้วมา พี่น้องนั่น ลวกน้ำปลาขัวน้ำปลา ขัวน้ำปลาครับ สูตรเด็ด
ไม่ไก่ใช่
ยกไม่ให้มึงยกกันน้องนั่งเฮี้ยกันนะ สูตรเด็ดพี่น้อง แต่ว่าทางอุดขออนุญาตก่อนนะพี่น้องนะ ครับสดเลือดครับ สดเลยเด้พี่น้องสดเลยเด้ต้องสดกินเลยเด้ นี่ครับ ครับกล้องมาตามครับตามทุกสเต็ปครับตามเบาๆมือสั่นดีๆพี่น้อง
ใส่หลาย
ฮะ
ว่าพี่เดี๋ยวจะไปเรียกใส่อีก คมเรา
<laughs> มันนัวแล้วเลยนัวลึกแล้ว
โอ้ยเสียบพี่น้องเลย
มาลึกนะ
จะที่บ้านเลย ครับ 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 แซ่บพี่น้องจะที่บ้านเลย
ฝนตกหอนเสยเนาะ ลมปะ ลมนี่ก็บ่ถือ
เนาะ ครับ
จุดมันก็ไอ้
เนาะ ยกไป
สุดยอดครับอันนี้ ลวก
เอาเลย
สุดลวกครับ
ตั้งกล้องก่อนเดี๋ยว
สุดลวก
แป๊บนึงเอา
เสียเทียน
เดี๋ยวไปลงมา
ยกแขนมาข้างเนี่ย
เปิดแล้วครับ แต่อันบโดดห้องมันอยู่มุมคนละมุมเลย
ยศ
เดี๋ยว กล้องไปดิ
เดี๋ยว
เอาบ่ เดี๋ยวทำนี่
โอเค
โอ้ยพี่น้องเลย ครับ เบิ่งกันยาวๆเลยคลิปนี้ครับแบบบดตัดต่อเลยครับ ขอบคุณนะครับแพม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  แพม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  ครับ นี่ครับสูตรเด็ดเอาบักแตงมาได้เท้า
มาไหมเอ้ย
ครับ
มันกินกับน้องด้วยนี่
กินแล้วป้า เลยจ้ะไปกินข้าวเหนียวหมดแล้ว
โอ้ยน้องน้องมาหาเลยก็อยากกินมัน
โดนมาเถื่อดิ
เออ
<laughs> แบบแม่ครัวครับ
โดดมากเลย
แม่บ้านครับสุดสวยผมครับมเหสี ครับสวยที่สุดในประเทศไทย ก็คือเมียผมอยู่แหละ แม่นบ่จัน
แม่น
แน่ ครับ
น้องนุ่งแม่กับบ่มาเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเนาะ สิเบิ่งแต่น้องตอนน้องบ่นุ่งเนาะ
บรรจงครับบรรจง
เบิ่งแต่ตอนน้องบ่นุ่งบ่ไหวเด้
ครับ
ถึงไทยถึง
จบพอแล้ว
ไปฟังพุ่นละ
ไอ้ แก้วไอ้ เทียน
มา ไปเตะมาห้อง เฮ็ดธุระอยู่ดิ เป็นไงครับ เสร็จบ่ โอ้พี่น้องเลย ข้าวเผาเหนียวใส่ครับยังไงเนี่ยมันยังน้อง
อิ่มพอดีครับ
เดี๋ยวโอ้ยหันมันจะยิ้มหันมาได้ ส่วนนะเหนียว ซกเล็ก ครับ ซกเล็กคือเอาพี่น้องร้อยเลือดร้อยเลือดครับ ครับ ครับสุดเด็ดครับแต่ก็มีสมปลาครับ เป็นสมปลานุ่นจันทร์ ที่เด็ดครับพี่น้อง ครับสดเอาน้องมึงเยอะฮะเดี๋ยว ปั๊บ เป็นไง
เดี๋ยวครับนี่ครับ
แห้งๆเดี๋ยวป่ะครับ
แล้ว
เอาครับเอาแน่ๆ
แจ๋วแจ๋ว
เอาให้
ปากว่า
ให้ เกี่ยวรอพี่ ครับบินแบบ แต่ว่าทางอุทีก็ ชอบอย่างที่พี่น้อง สมปลาโนจันทร์สมปลาดิบครับแต่ว่าบ่แนะนำได้ผู้ใดแต่กินได้ก็กินผู้ใดกินบ่ได้ก็ ครับ แต่ว่าผมแซ่บนะครับแซ่บดี ครับ หาเสื้อมัน มือเหลียงไฟพญานาคขึ้นดีบ่น้ออยู่
ตรงเลย
บ้านยายเอนะ ฮะ เป็นไงครับแซ่บปะ
ทำกับคนบริษัทเบิ้งอยู่มั้ง
บักแตงครับแซ่บครับ
สดคำยังไงเนี่ยครับสดอีกแค่คำได้ไหม
เฮ้ยให้จับกินซะยายสดของบักแตง
เจ๊โอ้นี่ไหม สดได้ไหมยังครับเนี่ย
สดแล้วครับสดแล้ว
สดบ่ ครับทางอุดตับครับ พี่น้อง บ่เร็วง่ายหรอกครับทีมงานครับ ครับ เลือดหน่อย แซ่บ แต่ประจัด ข้าวเหนียว คลิปนี้เขาก็ฝาก FC ไว้ทำเนี่ยเนาะ
ครับผม
ครับแล้วยังมา อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เด้อครับจัง ติดตามกันคลิปหน้าเนาะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ